ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะธัมมัสสะวนังเอตมังคลมุตตะมันติติ ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน ณ บัดนี้อาตมาภาพ จะแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเพิ่มพูนศรัทธาและประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาขนขวายในการบำเพ็ญบุญกุศล เพื่อเป็นเครื่องนำตนให้ประสบความสุขสวัสดี ทั้งในภพนี้และสัมปยาภพภายภาคหน้า พระธรรมเทศนาที่จะนำมาพรรณนาในโอกาสนี้มีชื่อเรื่องว่า มงคลข้อที่ยี่สิบหกการฟังธรรมตามกาล ตามพระพุทธมงคลคาถาที่ได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อ พระธรรมเทศนาในเบื้องต้นว่า กาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง แปลความว่าการฟังธรรมตามกาล เป็นมงคลสูงสุดดังนี้ ในมงคลคาถานี้มีข้อความที่จะได้นำมาพรรณนาสองประการคือ การฟังธรรมตามกาลคืออะไร การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลมงคลสูงสุดอย่างไร ประการที่หนึ่งการฟังธรรมตามกาลคืออะไรอธิบายว่า คำว่าธรรม นั้นได้แก่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่มากพระเพราะพระพุทธองค์ทรงประกาศพระพุทธศาสนาแก่ประชาชน เป็นเวลานานถึงสี่สิบห้าปี ดังนั้น คำสอนทางพระพุทธศาสนาจึงมีอยู่มาก ดังที่กล่าวกันว่ามีอยู่ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่เมื่อ แบ่งประเภทพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็มีอยู่เพียงสองประเภทคือธรรมและวินัย คำสอนที่ประเภทธรรมนั้นได้แก่คำสั่งสอนที่เป็นเครื่องอบรมจิตใจซึ่ง คำสอนเป็นเครื่องอบรมจิตใจมีปรากฏอยู่มากในคัมภีร์พระสูตรที่มี หนังสือพระไตรปิฎกจำนวน ยี่สิบห้า เล่ม และมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระอภิธรรมที่มีหนังสือพระไตรปิฎกจำนวน สิบสอง เล่ม ขอยกตัวอย่างธรรมะในคัมภีร์พระสูตรเช่น ธรรมะที่มีอุปการะมากได้แก่สติ ความระลึกได้ และสัมปชัญญะความรู้ตัวและธรรมะ เป็นเครื่องคุ้มครองโลกได้แก่หิริความละอายใจและโอตตัปปะความเกรงกลัวบาป ท่านสาธุชนทั้งหลาย จะเห็นได้ว่าธรรมะในพระสูตรที่ยกมาเป็นตัวอย่างเล็กน้อยเช่นสติ สัมปชัญญะ หิริโอตตัปปะล้วน แต่เป็นธรรมะที่เป็นเครื่องอบรมจิตใจ เพราะหากคนเรา มีจิตใจที่ประกอบด้วยกุศลธรรม มีสติและสัมปชัญญะเป็นต้นก็จะประกอบแต่กุศลกรรมความดี ไม่ทำความชั่วแต่ถ้าคนเราปราศจาก กุศลธรรมแล้วก็จะสร้างแต่บาปกรรม ทำความชั่วเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนทั่วไป และธรรมะที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระอภิธรรมก็มีอยู่มาก เช่น กุศลธรรมได้แก่กุศลจิตอกุศลธรรมได้แก่ อกุศลจิต และอัปยากตธรรมได้แก่จิตที่เป็นกลางไม่ใช่ กุศลจิตและมิใช่อกุศลจิต ธรรมที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระอภิธรรมนี้ ก็เป็นเครื่องอบรมจิตเพราะมนุษย์ ทั้งหลายย่อมประกอบด้วยจิตที่เป็นฝ่ายกุศลและเป็นอกุศลเป็นต้น คำสอนในพระพุทธศาสนาที่เป็นเครื่องอบรมจิตดังกล่าวมาเรียกว่าเป็นประเภทธรรมะ ส่วนคำสอนที่เป็นประเภทวินัยนั้น ได้แก่คำสอนที่ทรงบัญญัติไว้ให้เป็นวินัย ควบคุมความประพฤติทางกายวาจาของภิกษุ ภิกษุณี ซึ่งปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระวินัยปิฎก ที่มีหนังสือจำนวน สิบสอง เล่มเพราะฉะนั้น คำสอนพระพุทธศาสนาจึงแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ประเภทธรรมะซึ่งเป็นเครื่องอบรมจิตใจ และประเภทวินัยซึ่งเป็นข้อบัญญัติ สำหรับควบคุมกายวาจาให้ประพฤติดี ดังมีข้อความดังพรรณนามา คำว่าการฟังธรรมตามกาลได้แก่การฟังธรรมในกาลเวลาที่กำหนดไว้อย่างหนึ่ง และในกาลเวลาพิเศษที่ มิได้กำหนดไว้อย่างหนึ่งที่ว่าการฟังธรรมในกาลเวลาที่กำหนดไว้ คือในทางพระพุทธศาสนาได้กำหนดวันฟังธรรม ไว้เรียกว่าวันธรรมสวนะ ซึ่งได้แก่วันพระขึ้นแรมแปดค่ำสิบห้าค่ำนั่นเองเพราะฉะนั้นในสมัยโบราณประเทศไทยของเรา จึงหยุด ราชการและหยุดงานในวันพระ เมื่อถึงวันพระประชาชนชาวไทยก็จะพากันหยุดงาน แล้วพากันทำบุญตักบาตร และฟังเทศนาในวันพระซึ่ง ประเทศไทยเราได้ปฏิบัติมาเป็นเวลาช้านาน ทำให้ประชาชนทั้งผู้ใหญ่และเด็ก ได้มีโอกาสเข้าวัดฟังธรรม เป็นประโยชน์ในการปลูกฝังศีลธรรมแก่ประชาชนอย่างดียิ่ง ครั้นต่อมาประเทศไทยของเราได้เปลี่ยนแปลง วันหยุดราชการและหยุดงานตามแบบสากล เป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์เช่นทุกวันนี้ จึงเป็นเหตุให้ประชาชนที่รับราชการ และทำงานในห้างร้านบริษัทตลอดถึงครูและนักเรียนในโรงเรียนต่างๆไม่ได้มีโอกาสเข้าวัดฟังธรรมในวันพระเพราะ วันพระมิได้เป็นวันหยุดราชการเพราะฉะนั้น คนที่จะมีโอกาสได้ไปทำบุญฟังธรรมเทศน์ในวันพระ ก็มีแต่เพียงคนแก่เป็นส่วนมาก จิตใจ ของคนไทยทุกวันนี้จึงห่างศาสนามาก และคนที่มีจิตไม่ได้อบรมหลักธรรมทางศาสนา จึงมีความเดือดร้อนวุ่นวายมาก ดังที่เห็นอยู่ทั่วไป อย่างไรก็ตามในฐานะที่ประชาชนชาวไทย นับถือพระพุทธศาสนา ก็ควรจะได้ระลึกถึงบ้างว่า เรามีวันพระเป็นวันฟังธรรม จึงควรหาโอกาสฟังธรรมในวันพระ จากพระสงฆ์ที่แสดงธรรมตามวัดต่างๆแม้แต่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยก็จัดอาราธนาพระสงฆ์ไปแสดงธรรมประจำทุกวันพระ ที่ว่าการฟังธรรมในกาลเวลาพิเศษที่ไม่ได้กำหนดไว้นั้นหมายความว่า ในเวลาใดที่จิตใจไม่สบาย ก็สามารถที่จะเข้าไปขอฟังธรรมจากพระสงฆ์เป็นกรณีพิเศษ พระสงฆ์ท่านก็แสดงธรรมดับทุกข์ทางจิตใจ ทำให้ผู้ฟังธรรมได้สื่อ ได้เสื่อมคลายความทุกข์และมีจิตใจได้รับความสงบสุขเพราะได้ฟังธรรม และนำเป็นข้อปฏิบัติกำจัดความทุกข์ดำรงชีวิตมีความสุขต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อท่านสาธุชนทั้งหลาย มีความปรารถนาที่จะฟังธรรม เพื่อให้จิตใจมีความสบายคลายทุกข์ ก็ไม่ต้องรอไปถึงวันพระจึงจะไปฟังธรรม อาจจะเข้าไปหาพระสงฆ์ผู้มีความรู้ในทางศาสนา ขอฟังธรรมจากท่าน ท่านก็จะ เมตตา อบายธรรมให้เราได้เข้าใจแก่ดับความทุกข์ ในจิตใจของเราได้ เพราะฉะนั้น การฟังธรรมในกาลเวลาพิเศษ จึงเป็น ประโยชน์อย่างยิ่ง อาตมาภาพได้อธิบายความหมายของการฟังธรรมตามกาลให้ท่านสาธุชน ได้สดับฟังพอสมควรแล้ว ลำดับต่อไปจะอธิบายข้อความในประการที่สองต่อไป ประการที่สองการฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลสูงสุดอย่างไร อธิบายว่าผู้ที่หมั่นฟังธรรมอยู่เสมอนั้นย่อมเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง ไม่มีทางตกต่ำ ดังที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสอาณานิสงส์แห่งการฟังธรรมไว้ห้าประการคือ หนึ่ง ยอมได้ฟังเรื่องที่ไม่เคยฟัง สอง ยอมได้ทบทวนเรื่องที่เคยฟังแล้ว สาม กำจัดความสงสัยได้ สี่ ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ ห้า ทำจิตใจให้ผ่องใส ประการที่หนึ่ง ที่ว่าฟังธรรมย่อมได้ฟังเรื่องที่ไม่เคยฟังอธิบายว่า พระสงฆ์องค์แสดง ธรรมนั้นท่านจะได้เลือกเอาธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ปรากฏหลักฐานอยู่พระในพระไตรปิฎก มาเทศนาสั่งสอนก็จะทำให้บุคคลผู้ตั้งใจฟังธรรม ได้รับ ความรู้เรื่องต่างๆที่ไม่เคยฟังมาก่อน ทำให้เราได้รู้และเข้าใจ เรื่องทางศาสนาอย่างกว้างขวาง ซึ่งเราไม่เคยฟังมาก่อน ประการที่สอง ผู้ฟังธรรมย่อยได้ย่อมได้รับทบทวนเรื่องที่เคยฟังแล้ว อธิบาย ว่า ทำให้กลายเป็นคน อธิบายว่าผู้ที่เคยฟังธรรมเรื่องใดแล้วมาได้ฟังเรื่องนั้นซ้ำอีกก็จะได้ทบทวนเรื่องที่ฟังแล้วทำให้เข้าใจข้อความในแจ่มแจ้งขึ้นประการที่สามที่ว่าผู้ฟังธรรมย่อมกำจัดความสงสัยได้ อธิบายว่าเมื่อเรามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง พระพุทธศาสนาก็จะต้องหมั่นฟังธรรมจึงจะคลายความสงสัยหรือกำจัดความสงสัยได้เพราะ พระสงฆ์ที่แสดงธรรมท่านจะอธิบายเรื่องคำสอนทาง ศาสนาให้เราเข้าใจหายสงสัยได้ ประการที่สี่ ที่ว่าผู้ฟังธรรมย่อมทำความเห็นได้ถูกต้องได้ อธิบายว่าคนเราบางคนอาจจะมีความคิดเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิคือเห็นผิดทำนองคลองธรรมเช่นเห็นว่าบาปบุญไม่มี คุณของพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีเป็นต้น แต่เมื่อมาฟังธรรมคำสอนของพระสงฆ์อยู่เสมอ จะทำให้กลายเป็นคนสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้อง เพราะพระสงฆ์จะอธิบายคำสอนทางศาสนา อย่างถูกต้องให้เราฟังทำให้เรามีความเห็นถูกต้อง ว่าบาปบุญมีจริง บุญคุณของพ่อแม่ครูอาจารย์มีมากมายสุดพรรณนา และนรกสวรรค์มีจริงเพราะคนที่ทำชั่วนอกจากได้รับผลของความชั่วในโลกนี้แล้วเมื่อตายไปจะต้องไปตกนรก เสวยผลของบาปกรรมที่ตนสร้างไว้ ส่วนคนที่ทำดีย่อมได้รับความสุขในโลกนี้ และเมื่อตายไปก็จะได้เกิดไกลในสวรรค์เพราะผลของบาป เพราะผลของบุญกุศลที่ตนได้ทำไว้ ประการที่ห้าที่ว่าผู้ฟังธรรมย่อมมีจิตใจผ่องใส อธิบายว่า ในบางครั้ง คนเราอาจจะประสบความทุกข์ทำให้จิตใจมีความหม่นหมอง แต่เมื่อได้ฟังธรรมคำสอนที่พระสงฆ์แสดงให้ฟังจะทำให้จิตใจที่หม่นหมองนั้น คลายความทุกข์ และมีความแจ่มใส คลายความทุกข์โศกได้เช่นในยามที่ พลัดพรากจากคนที่รัก เป็นต้นว่าพ่อแม่ตายไป ลูกกำลังมีความทุกข์เศร้าโศกหรือเมื่อลูกตายจากไป พ่อแม่กำลังมีความเศร้าโศกเสียใจอาลัยถึงลูกของตนเมื่อได้ฟัง พระสงฆ์แสดงธรรมปลอบโยนก็จะทำให้จิตใจคลายความทุกข์โศกได้ดังนั้น การฟังธรรมคำสอนในทางศาสนา จึงทำให้จิตใจมี ความผ่องใส ดังพรรณนาอัตมปะอัตมภาพ ได้พรรณนาเรื่องมงคล ที่ยี่สิบหกว่าด้วยเรื่องฟังธรรมให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังมีรายละเอียดพอสมควรแล้ว จึงขอสรุปพระธรรมเทศนาว่าการฟังธรรม คำสั่งสอนในพระพุทธศาสนาตามกาลเวลา ที่สมควรเช่นฟังเทศน์ในวันพระซึ่ง เป็นวันฟังธรรมหรือฟังธรรมในเวลาที่จิตใจประสบความทุกข์ ย่อมเป็นมงคลสูงสุดคือเป็นเหตุให้บุคคลผู้ฟังธรรมประสบความสุขความเจริญในชาตินี้ และอานิสงส์การฟังธรรมนั้น จะทำให้บุคคลไปเกิดในสุคติสวรรค์ และผู้ที่ฟังธรรมนั้นจัดว่าได้บำเพ็ญบุญที่เรียกว่าธรรมสวนามัยคือบุญที่สำเร็จด้วยการฟังธรรม จะทำให้เป็นคนมีสติปัญญาเฉียบแหลม เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ทุกภพชาติเพราะฉะนั้น จึงขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายนำมงคล เรื่องการฟังธรรมนี้ปฏิบัติคือหมั่นฟังธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาอยู่เสมอ ก็จะประสบความสุขเจริญทั้งในภพนี้และสัมปยา ภพภายภาคหน้าดังพรรณนาด้วยประการนี้ ในอวสาน แห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญที่ ท่านทุกคนได้บำเพ็ญมาจงร่วมเป็นพลานุภาพ ปกป้องสัพอุปัตวันตรายขอให้ท่านทั้งหลายประสบความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาอันเป็นไปด้วยชอบธรรมทุกประการเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้